สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องสี ในเรื่องของสีคู่ตรงข้ามนะคะ อย่างอื่นเรามาทบทวนเรื่องของทัศนธาตุกันก่อนนะคะ เหมือนสัปดาห์แรก ๆ ที่เคยเรียนออนไลน์ไปเราพูดถึงเรื่องทัศนธาตุนะคะ ทัศนะคือมุมมองนะคะธาตุก็คือในธาตุในที่นี้ในงานศิลปะก็คือ ส่วนประกอบของภาพวาดนะคะ รวมกันเป็นมุมมองส่วนประกอบต่างๆ ในภาพวาดนะคะ ที่นักเรียนเราจะเห็นเรื่องแรกนะคะ เรื่องจุดนะคะ นะส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของเส้นนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องของจุดก่อน จุดจะเป็นหน่วยเล็กๆ กลมๆนะคะ จุดเขาบอกว่า เป็นหน่วยที่เล็กที่สุด เป็นจุดเริ่มต้นของทัศนธาตุเมื่อนำจุดเล็กๆ มาเรียงร้อยต่อกันเรื่อยๆนะคะ จะเกิดเป็นลักษณะของเส้นนะคะ คราวนี้ จึงทำให้รู้ว่าต้นกำเนิดของเส้นก็คือมาจากจุดนะคะ เป็นเรื่องที่ 2 และ เส้นแต่ละเส้นก็แสดงอารมณ์ความรู้สึกของมันเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง เส้นเฉียง เส้นโค้งนะคะ แต่เมื่อที่เราร่างภาพเส้นตั้งแต่2เส้นมารวมกันนะคะ จะเกิดกลายเป็นลักษณะของรูปร่างนะคะ แต่ถ้ามากกว่า2เส้นก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะตามภาพเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปร่างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น2มิตินะคะ ก็จะมาสู่ในข้อที่3นะคะ ก็คือเรื่องของรูปร่างและรูปทรงในทัศนธาตุนะคะ รูปร่าง เรารู้ไปแล้วนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องของรูปทรง รูปทรงก็อย่างเช่นถ้าเราวาดเป็นสี่เหลี่ยม นะคะ เป็นลักษณะ เป็น2มิติแล้วถ้าอยากจะให้เป็นรูปทรงเราก็เพิ่มความลึกเข้าไปนะคะ ก็จะเกิดเป็น3มิตินะคะ เพราะนั้นรูปทรงนะคะก็จะมีทั้งความกว้างความยาวและความลึกนะคะ จึงเป็น3มิติ แต่ถ้าเป็นรูปร่างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแค่2มิติ คือมีความกว้างกับความยาวนะคะ ส่วนต่อมานะคะในข้อที่4นะคะ จะเป็นเรื่องของน้ำหนักแสงเงานะคะ น้ำหนักแสงเงาเนี่ยมีส่วนสำคัญนะคะในการสร้างความเหมือนจริงในภาพนะคะ ก็จะ เป็นการไล่น้ำหนักอ่อนแก่นะคะ ก็คือพูดง่ายไล่ระดับความเข้ม ของวัตถุนะคะเป็นเข้มสุดไปจนถึงอ่อนสุดส่วนที่เป็นแสงสว่างนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้วัตถุเกิดความสมจริงนะคะ เพราะฉะนั้นแสงเงานี่จะสำคัญมากในการทำให้วัตถุมีความเหมือนจริงนะคะ ซึ่งจะไปสอดคล้องกับข้อที่เรื่องของสีนะคะ สีเนี่ย นอกจากที่เรารู้อยู่แล้วว่ามีแม่สีคือแดงเหลืองน้ำเงินนะคะ หรือพวกสีวรรณะร้อนวรรณะเย็นก็คือวรรณะอุ่นหรือวรรณะเย็นนั่นเองนะคะ สีเนี่ยก็สัมพันธ์กับเรื่องของน้ำหนักแสงเงา เพราะนั้นเมื่อเรารู้น้ำหนักแสงเงาในวัตถุแล้ว จะทำให้เหมือนจริงเข้าไปอีก เราจะต้องเรียนรู้เรื่องการผสมสีนะคะ ว่าทำยังไงให้ใกล้เคียงของความเหมือนจริงตามที่วัตถุตามที่ตาเราเห็นนะคะ ข้อที่ 6 จะเป็นเรื่องของพื้นผิวนะคะ พื้นผิวนี้ก็จะมาช่วยส่งเสริม นอกจากเราจะวาดรูปเป็นแล้วใช้สีสันเป็นแล้ว พื้นผิวยังมาสร้างอารมณ์ความรู้สึกทำให้ผู้ดูรู้สึกคล้อยตาม ในสิ่งที่ศิลปินหรือผู้วาดต้องการนำเสนอนะคะ ก็จะสอดคล้องกับในเรื่องของข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 จะเป็นเรื่องของพื้นที่ว่างนะคะ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมนะคะ ให้งานของเราแสดงอารมณ์ความรู้สึกตามความต้องการที่ศิลปินหรือผู้วาดนำเสนอนะคะ พื้นที่ว่างดูตามภาพนะคะ อันนี้ก็จะแสดงความรู้สึกยังไงคะ เหงาเศร้าสร้อยใช่ไหมคะ โดยการใช้พื้นที่ว่างที่เยอะขึ้นนะคะ มากกว่าวัตถุ ส่วนอีกภาพหนึ่งจะให้ความรู้สึกแออัดใช่ไหมคะ การใช้ชีวิตเห็นไหมคะ ก็จะมีพื้นที่ว่างน้อยนะคะ จะมีตัววัตถุมากขึ้นนะคะ จบไปแล้วนะคะ 7 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของจุดของเส้น รูปร่างรูปทรง ส่วนนี้จะทำให้เราวาดวัตถุนะคะ หรือสิ่งของต่างๆออกมาได้ดีนะคะ ต่อมาสิ่งที่สัมพันธ์อีกก็คือน้ำหนักแสงเงากับสีก็จะสัมพันธ์กันนะคะ เพื่อทำให้วัตถุเกิดความสมจริงขึ้น ภาพมันเกิดความเสมือนจริง หรือเหมือนจริงมากขึ้นนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ 6 กับ 7 จะเรื่องของพื้นผิวนะคะ ก็คือทำให้ส่งเสริมชิ้นงานให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกนะคะมากขึ้นนะคะ จบไปแล้วนะคะทั้ง 7 ข้อนะคะ ในเรื่องของทัศนธาตุที่ทบทวนมานะคะ คราวนี้มาสู่เรื่องของสีนะคะ จะขอทบทวนนะคะ ในเรื่องของสีคือข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะ เรื่องของแม่สีเรารู้จักกันมาบ้างแล้ว ก็คือจะมีสีแดงเหลืองน้ำเงินนะคะ ส่วนอันที่ 2 เป็นเรื่องของสีวรรณะอุ่น หรือวรรณะเย็นนะคะ ส่วนข้อที่ 3 คือเรื่องที่เราจะเรียนคือเรื่องสีคู่ตรงข้ามค่ะ มันคืออะไร สีคู่ตรงข้ามก็คือสีที่เป็นปริปักษ์กัน ก็คืออยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีนะคะ ก็คือจะตัดกันอย่างรุนแรงถ้าเรานำมาใช้ ซึ่งวิธีการที่เราจะนำมาใช้ก็จะเป็นก็คือ 1 ก็คือเราต้องกำหนดพื้นที่สีนะคะ ว่าส่วนไหนจะใช้สีคู่ตรงข้ามที่มีปริมาณมากที่สุดกับน้อยที่สุดจะเป็นอัตราส่วน 80:20 หรือ 70:30 นะคะ 2 นำไปผสมกับสีอื่นๆในพื้นที่ใดที่ 1 หรือทั้งหมดทั้งภาพก็ได้นะคะ 3 ก็คือใช้ในการเบรกสีหรือลดความหม่นของภาพลงไปนะคะ ก็อย่างเช่นเอาสีแดงผสมกับสีเขียวนิดนึงนะคะ สีแดงก็จะมีความหม่นลงไปนะคะ ใช้ในการเบรกสีในการวาดรูป อันนี้เป็นส่วนสำคัญบางทีศิลปินจะไม่ใช้สีดำผสมกับสีแดง แต่เขาจะใช้สีคู่ตรงข้ามที่เป็นสีเขียวในการเบรกสีนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นภาพวาดดอกกุหลาบนะคะ สมมติถ้าเราอยากให้จุดที่เป็นแดงเข้มสุดนะคะ มีความเข้มเราอาจจะไม่ต้องผสมสีดำค่ะ คือไม่ต้องใช้เลย เราใช้สีคู่ตรงข้ามที่เป็นสีเขียวผสมเข้าไปเพื่อให้เกิดความเข้มของสีแดงนะคะ เราจะใช้ในเฉพาะจุดที่ต้องการเป็นจุดเล็กๆ ต้องการน้ำหนักเข้มนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ทั้งภาพนะคะ นี่เป็นตัวอย่างวงจรสีคู่ตรงข้ามนะคะ ก็จะมีอย่างเช่น สีเขียวตรงข้ามกับสีแดง น้ำเงินตรงข้ามกับสีส้มอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีตามภาพตัวอย่างให้ดูนะคะ และเดี๋ยวจะมีชิ้นงานตัวอย่างให้ดูนะคะ การใช้สีคู่ตรงข้ามเห็นไหมคะ ใช้ในปริมาณที่ 80-20 ก็คืออย่างเช่น สีม่วงเป็นส่วนใหญ่ประมาณ 80% และสีเหลืองเป็นส่วนน้อย 20% นะคะ การเลือกสีคู่ตรงข้ามมาใช้นะคะ ไม่ต้องเลือกหลายสีนะคะ เลือกเฉพาะคู่สีแค่ 1 คู่หรือ 2 คู่สีมาใช้ก็พอนะคะ เพื่อให้งานเกิด จุดเด่นขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าเราใช้หลายคู่สีแบบใช้ในทั้งวงจรสีหมดเลย งานก็จะไม่ใช่สีคู่ตรงข้ามแล้ว คราวนี้ก็จะกลายเป็นหลากสีไปแล้วนะคะ ภาระงานในเรื่องสีคู่ตรงข้ามนะคะ ก็ 1 ให้นักเรียนวาดภาพตามจินตนาการ โดยใช้สีคู่ตรงข้าม วาดลงในกระดาษขนาด A3 นะคะ 2. ใช้สีโปสเตอร์ในการลงสี 3. สีคู่ตรงข้าม ลงสีในลักษณะเช่น สีแดง 80% สีเขียว 20% นะคะ ระยะเวลาในการส่งงาน ให้ส่งงานนะคะ ก็ให้ส่งออนไลน์นะคะ แล้วส่งในวันจริงที่เราเจอกันนะคะ สุดท้ายถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากซักถามอะไรก็ให้ติดต่อกลับมานะคะ ทางไลน์นะคะ